สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่อยากมีผิวขาวเนียนกระจ่างใส และใครที่มีฝ้ากระและจุดด่างดำเยอะๆไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้จะทำให้แบบฝ้ากระเจิงได้เลยค่ะและสำหรับสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ สำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นมะเขือเทศนะคะสำหรับมะเขือเทศเขาจะมีวิตามินซีที่ค่อนข้างสูงช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวจะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสและเขายังจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและเขายังจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำรอยสิวหรือรอยแผลเป็นด้วยค่ะมะเขือเทศสามารถใช้เป็นมะเขือเทศสดหรือว่าน้ำมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะนี่แม่นายได้นำมะเขือเทศไปปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำมะเขือเทศนะคะเราจะใช้ประมาณสองช้อนชาหรือว่าสามช้อนชาก็ได้ค่ะแต่ถ้าสองช้อนชาก็ช้อนชาพูนๆนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติม baby oil นะคะสำหรับ baby oil จะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นเขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวสำหรับใครที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาสามารถเติมน้ำมันผิวลงไปได้เลยนะคะหรือใครจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือหรือวิตามินอ ีก็ได้ค่ะจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเช่นกันใช้ประมาณหนึ่งช้อนชา ส่วนผสมต่อไปเราจะเติมผงทานาคานะคะเพราะว่าผงทานาคาจะช่วยเรื่องการปรับผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นก็จะเป็นผงสมุนไพรจากธรรมชาตินะคะแล้วก็จะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำและเขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาต่างๆด้วยค่ะ สำหรับผงทานาคาสองช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันสำหรับสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้นะคะเพื่อจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำและจะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสด้วยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะสามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะนำเนื้อครีมมาทาที่ผิวได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้ให้มาร์คทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที สามารถทำได้ทุกวันเป็นประจำได้เลยนะคะหลังจากเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนนุ่มและมีและสำหรับใครที่ทำอย่างต่อเนื่องทำเป็นประจำทุกวันนะคะความเห็นผลเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำต่างๆก็จะค่อยๆจางและลดลงค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ